สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้องครับวันนี้ก็ออกมาชมนะครับ แปลงเขานะครับพี่น้องครับ ช่วงเช้าๆตู้ครับพี่น้องตั้งแต่ ตี 5:30นะครับที่ขาเฮิงซุมื้อก็เริ่มแจ้งแล้วนะครับนะพี่น้องวันนี้ก็สิพามาเบิ่งครับชมผลงานครับ เสาร์อาทิตย์นี้คาดว่าสิได้เกี่ยวครับพี่น้องครับกับข้าวเจ้าหอมเกย์ไชยครับโอ้ยพี่น้องอะ มื้อนั้นมาตัดหญ้าออกหกแห้งมื้อนี้ก็เลยสิ พามาเบิ่งห่วงเขาครับพี่น้อง ได้การอยู่พี่น้องครับ วิธีการไล่นกเนาะนี่ครับ ใส่ริบบิ้นแบบนี้ขึงนะครับ ก็ถือว่าได้การนะครับ สังเกตเบิ่งจากห่วงเขานะครับ ยังเป็นหมากเป็นห่วงอยู่เนาะยังบ่บางปานใดครับ ถามว่ามันกินบ่มีครับก็สิเป็นนกอีกกลุ่มน้อยครับ เป็นนกที่บ่กลุ่มใหญ่ นี่พี่น้องนี่จังซี่นี่คือห้อยมันมาตอดนี่ ระยะน้ำนมนี่เขาจะชอบมากนี่จังซี่ นี่ระยะน้ำนมคือเขาจะชอบมาก อันนี้คือห้อยเขาตอดครับ แต่ว่าเขาก็เฉลี่ยไปครับ เฉลี่ยไปนะครับ กับรวงที่มันไม่กินเนาะ จังห่วงที่ไหนที่เขากินบ่ได้ก็จังซี่พี่น้อง ก็สิเป็นก้อนจังซี่นี่ ก็สิเป็นก้อนเป็นปุ่มจังซี่แหละนี่ครับเบิ่งจาก โดยรวมก็ถือว่า มันเหลือหลายก็เสียที่เสียไปเนาะพี่น้องนี่จังซี่จังซี่ห่วงจังซี่ถ้าเขามันสุกแล้วครับ ถ้าข้าวมันสุกนะครับสุกก็คือสุกนี่ สุกแล้วนกมันจะบ่ตอด อันนี้คือจุดสังเกตนะครับ ถ้าข้าวเหลืองสุกแล้ว นกมันจะไม่ จิกกินไหมพี่น้องนี่จังซี่ อันนี้คือสุกแล้วครับนี่จังซี่ ถ้าสุกแบบนี้นี่นกสิบ่ตอดเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นระยะน้ำนมเขาจะชอบมากครับถ้าเป็นน้ำนมนี่ตอดเลย อันนี้ก็คือเป็นแป้งแล้วครับกลายน้ำนมแล้ว นะครับอันนี้เป็นข้าวเหมาได้ อันนี้สิว่ากินมันจะเป็นช่วงน้ำนมอ่ะนี่พี่น้องนี่ จังหวะนี้นี่ที่เขาจะชอบนี่พี่น้องนี่แบบนี้หันพ่อนี่เขาจะ มันไปกินเป็นเม็ดดิพี่น้อง มันจะตอด ไหมครับตอดแบบนี้นี่ครับห้อยตอดนี่ จะจิกแบบเนี้ย มันเล็กมันจะเมื่อเป็นน้ำนมเรามันจะจิกกินน้ำนมมันนี่นะมันตอดเรามันจะเป็นแป้งขาวๆแบบนี้ นี่ เรามันจะเห็นให้เมล็ดดำ นี่เขาจะอ้าปากนี่มันจะตอดกินน้ำนมเขา ประมาณในช่วงที่มันกำลังกึ่งแป้งกึ่งน้ำนมไหมพี่น้องนี่ แล้วก็มันจะเห็นให้ผลผลิตเสียหายเนาะสำหรับนกตอดแต่ว่าเมื่อข้าวแก่แล้วครับแบบนี้นี่ เขาจะไม่จิก นี่อันเม็ดใดที่เขาจิกไปแล้วมันก็จะเป็นรีบๆไปเลย เป็นเมล็ดรีบไปเลยเอาพี่น้องครับกะ อยู่ในเกณฑ์ความพึงพอใจครับเพราะว่าเขาห้ามบ่ได้เนาะนกหนูปูปีกแต่ว่าเขามาเบิ่งผลผลิตที่มันเหลือจาก นกหนูปูปีกก็ถือว่า พอใจพี่น้องกับข้าวแปลงนี่กะ มันบ่ได้เฮ็ดยากเนาะต้องบอกออกตัวก่อนว่า ข้าว ทำนาหว่านเนี่ยไม่ได้ทำยากเนาะแต่เขาดูแลเรื่อง ปุ๋ยน้ำให้ได้เนาะแล้วก็ คุ้มนก นกน่ะมันคุ้มบ่ได้อยู่แต่ว่าเขาพยายามให้มันเสียหายได้หน่อยที่สุดหาวิธี แก้ไขและป้องกันเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวแปลงนี้ครับ เสาร์อาทิตย์นี้ได้เกี่ยวแท้แน่นอนครับกับข้าวเจ้าหอมเกย์ไชยครับพี่น้องครับนี่ ขนาดนกตอดเราดิครับเหลือนกกินนี่ครับยังเป็นห่วงอ่อนตนเอ็นเตน ให้ได้เบิ้งให้ได้ชมอยู่ กะถ้ามันบ่ตอดกินอ่ะพี่น้องบ่ต้องห่วง เลยตอนมันถอดใหม่ๆนี่ห่วงนี่หนาตึกเลย จังซี่กะ เขาเรียกว่าเหลือนก เหลือหนูนะครับจังได้กิน อันนี้คือเหลือนกเหลือหนูด้วยนี่ หันมันบ่ช่วงฤดูกาลมันทีมคือฤดูกาลนาปรัง ถ้า ไม่มีนกนะครับมากินนี่ บ่ต้องห่วงเลยครับเรื่องลักษณะของห่วง เพราะว่าผมเห็นมานี่ก็คือเห็นแล้วว่าเป็นข้าวที่เมล็ดยาวนะครับและก็ค่อนข้างที่จะให้ผลผลิตดีนะครับพี่น้อง สำหรับผมนี่ตอนนี้ที่ผมทำนะ มันยืนอยู่ที่1ไร่อ่ะผมทำได้อยู่ที่900กิโลกรัมขึ้นนะครับ900กิโลกรัมผมยังทำบ่ทันได้ถึงตันนะครับ อาจจะต้องดูแลเพิ่มเติมหรือมีการปรับ สูตรปุ๋ยนะครับในช่วง การระยะการแตกกอนะครับต้องให้ได้แตกกอมากกว่านี้นะครับ ถามว่าข้าวพันธุ์นี้ดีไหมดีนะครับขนาดฝนตกชุบมันก็ยังเข่าน้ำนมได้ดี นะครับเราก็เมล็ดดำเมล็ดด่างนี่เมล็ดลายนี่ยังค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มีบ้างนะครับก็มีบ้างนะครับแต่น้อยนะครับถ้าเทียบถ้าเขาเก็บเกี่ยวออกมาแล้วนี่ มาไฟเบิ้งเม็ดเขานี่จะรู้สึกว่าเม็ดเขามีคุณภาพ มากๆเลยแหละครับอ่ะฝากพี่น้องครับกับข้าวหอมเกย์ไชยครับแปลงนี้นะครับพี่น้องคาดว่าเก็บเกี่ยวเสาร์อาทิตย์นี้ได้เก็บเกี่ยวแท้แน่นอนครับสวัสดีครับ